안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวปังๆของ ROSÉ แล้วก็ APT กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ APT ของ ROSÉ นั้นสร้างเรื่องสร้างราวไปเรื่อยๆเลยนะครับ เก็บสถิติใหม่ๆอีกเพียบ ล่าสุดนี้ยอดวิวเนี่ยก็ทะลุ 200 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ขึ้นแท่นเป็น MV ที่มียอดวิวเนี่ย 200 ล้านเร็วที่สุดในปี 2024 จากทุกเพลงทุก MV ที่ปล่อยออกมาในปีนี้นะครับ ROSÉ APT กับ Bruno Mars นั้นเร็วสุดกับยอด 200 ล้านวิว โดยใช้เวลาไปเพียงแค่ประมาณ 11 วันกับอีก 23 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ยังไม่ถึง 12 วันเลยด้วยซ้ำคว้า 200 ล้านวิวมาครองแล้ว และในตอนนี้เนี่ย APT ก็เดินหน้าทำสถิติปังๆเพียบเลยนะครับ ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 บน Digital Chart ด้วยยอด 50 ล้านนะครับ ประมาณ 50 ล้านกว่าๆกันเลยในรอบ 4 ปีของ Circle Chart ROSÉ กับ Bruno Mars ทำได้ และนอกจากนั้น APT นะครับก็ยังขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของ Spotify Japan Daily ได้แล้วในตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ด้วยยอดทั้งหมดสูงถึง 338,036 สตรีม แถมยังครองอันดับที่ 1 ของ Spotify Global นะครับด้วยยอดสตรีมทั้งหมด 12,366,385 สตรีม 9 วันติดต่อกันแล้วด้วย แรงมากแรงจริงๆนะครับกระแส APT เนี่ยมาแรงสุดๆ บน Apple Music Japan ก็เช่นเดียวกันนะครับนอกจาก Spotify Japan แล้ว Apple Music Japan ROSÉ กับ APT ก็ยังขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ซึ่งถือได้ว่าเป็นอะไรที่เลิศและก็แรงมากสูงสุดในประวัติศาสตร์เพลงเดี่ยวของศิลปิน K-pop เลยนะครับบน Apple Music Japan ที่สามารถพาเพลงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ได้ ROSÉ และ Bruno Mars ทำได้กับ APT และนอกจากนั้นในตอนนี้เนี่ย ROSÉ ก็ได้ปล่อยนะครับเป็นทีเซอร์หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่แจ้งเตือนกับแฟนๆทุกคนนะครับว่าในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้จะมีอะไรเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ ROSÉ โดยข้อความที่บอกว่า will you be my number one แล้วก็ปักวันไว้คือวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนนะครับคุณจะเป็น number one ของฉันไหม ซึ่ง number one นั้นเนี่ยก็คือแฟนคลับของ ROSÉ นั่นเอง รอติดตามกันนะครับว่าเอ๊ะ number one นี้นอกจากจะเป็นชื่อแฟนคลับของ ROSÉ แล้วเนี่ยจะเป็นชื่อเพลงใหม่ของ ROSÉ หรือเปล่า อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในวันที่ 1 นี้รอติดตามกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกจับตามอง ROSÉ แล้วก็การเดินเกมรอบต่อไปในผลงานใหม่แล้ว ทุกคนคิดยังไงกันบ้างคอมเมนต์กันมานะครับ คลิปนี้เราแวะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ ROSÉ เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.